ติดนะครับผม ติดตอไม้นะครับ
เออเดี๋ยวจะได้เปิดยังดีว่ะ โอ้มือหัดออกออก
โอ้ยบทศาสตร์การแสดงครับเกลือ
ไม่อย่าง
นิดเดียวนิดเดียว มาเลยครับตรงเข้ามาเลย เหยียบเพิ่นแล้วครับเพิ่นมาหลบ
ตั้งใจไว้แป้ง
ตรงเลยครับตรง
บทบาทการแสดงเยอะมาก
ตรงครับตรงตรง
ตรงตรง
ทางนี้สิววิทย์ครับ
ตรงครับตรงง่ายอยู่บนเพียร
เมืองได้ถูกเมืองได้ทางนี่
โอเคครับโอเค
บอบอบอ
พี่ออกรถ
หักขวาเลยเดี๋ยวปะ หักขวาเลยไหม
เกือบข้างนี้เลยเหรอ
น่าจะวิทย์เลย เออหักขวาเลยเลย ก็จะประมาณนี้นะครับผมดีดย้ายบ้านน็อคดาวน์นะครับผม ออกมาจากตรงนู้นนะครับผม ประมาณยี่สิบกิโลนะครับผมดีดย้ายเข้าไปเมืองนะครับผม
ถามก็นี่เลยลองลองลอง ลองมึง
บอกดิล่ะ
โอเค
บอกพอมึง
แล้วมาอยู่หรอครับ
หาขวามาได้สิวิตป่ะครับ
ถ้าถอยถ้าถอยพูดถึงว่าไม่เสียหลายวะ
ใส่ใส่ใส่มันติดอยู่
รู้สึกไหมเสียหลายมาหลายเลยเนาะ
เหลืออีกประมาณจะ ศอกนี่นะครับ
นิดเดียวนิดเดียว อันที่เดียวกับฮักพ่อ
เวลาผมก็ว่าหักขวาออกเลยไหม
เดี๋ยวให้ทุกสองเดียวกันครับ
ต้องคุยกับเจ้าของรถนะครับผม ว่าจะเอายังไงนะครับ ช่องใหม่นะครับผมช่องเก่าเป็นชื่อช่องดี ดีรับดีดบ้านย้ายบ้านทั่วไทยนะครับผมช่องเก่านะครับผมเข้าไม่ได้นะครับผม ต้องเลิกทำนะครับช่องนั้น ฝากติดตามช่องใหม่ด้วยนะครับผม ช่องนี้ชื่อช่องว่าดีดบ้านทั่วไทยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม อาจจะทำคลิปเกี่ยวกับการดีดบ้านนะครับผมและอยู่กับทีมงานนะครับผม ก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผม รอติดตามชม รอติดตามชมคลิปต่อไปเลยครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเบอร์ผมทิ้งไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมสวัสดีครับ